สวัสดีครับเดี๋ยว เราจะไปซื้อขนมฝักบัวที่ หน้าพันทิพย์เดอะมอลล์บางกะปิกันนะครับแถวบางกะปิ เดี๋ยวจะเป็นการปั่นจักรยานไปนะครับ แล้วก็ผมขอถ่ายทำคลิปนี้โดย ที่จะไม่ตัดเลยนะครับขอถ่ายยาวไปทีเดียวเลย ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ในซอยลาดพร้าว 94 นะครับกำลังมุ่งหน้าออกถนนลาดพร้าว แล้วก็จะไป กลับรถที่ จุด กลับรถนะครับ ไป ด้านซ้ายมือคือบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ ปั่นให้ปลอดภัยก็คือ ให้เราปั่นชิดซ้าย เท่าที่จะไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอินเด็กซ์ไว้ให้นะครับให้จำไปทุกๆ5 นาที ใครอยากข้ามก็กดข้ามได้เลย ตอนนี้ถึง หน้าโรงพยาบาลลาดพร้าวแล้วนะครับ นี่ด้านซ้ายมือ ปั่นมาแล้ว2 กิโล ติดไฟแดงหน้าลาดพร้าว101นะครับ เดี๋ยวออกขวานะครับ ข้างหน้ามีหยุดรถนะครับ มองหลังเป็นระยะระยะ ข้างหน้ามีเปิดไฟฉุกเฉินเนื่องจากมีการหยุดรถนะครับ เราต้องสังเกตตลอดเวลาเลย ปั่นมาแล้ว37 กิโล อีก200 เมตรก็น่าจะถึงหน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ไฟแดงหยุด ปั่นมาแล้ว14 นาทีนะครับ ที่เป็นตัวเลขกลมๆก็คือ15 นาทีนะครับในการปั่นมาตั้งแต่เริ่ม ระยะทาง4 กิโลเมตรครึ่งนะครับ เฉียวแล้วไปได้ โบกมือขอทาง รถเมล์จะจอดซ้าย เราต้องออกขวานะครับ แต่ดูจังหวะแล้วมันไปไม่ได้ ต้องรอก่อน รอแซงก่อน ทีนี้ก็มาลุ้นว่าจะมีป้ามาขายขนมฝักบัวหรือเปล่า ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับพี่น้อง เป้าหมายของเราคือสะพานลอยข้างหน้านะครับ หน้าพันทิพย์บางกะปิ หรือลาดพร้าว127นะครับ มีไหมขนมฝักบัว ไม่น่ามี ขอเดินดูแป๊บนึง มีข้าวโพด อันนี้กล้วยทอด ไม่มี ก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> สรุปว่าไม่มีขายนะครับรอบนี้เฟล เสียใจไม่มีฝักบัวขาย ปกติเห็นแกจะมาขายทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันธรรมดาก็มีขายด้วย แต่รอบนี้ไม่มีโอเคไม่เป็นไรรอบหน้า งั้นปั่นกลับนะครับ ปั่นกลับแล้วรอบหน้าเดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายคลิปใหม่เอาจนกว่าผมจะได้กินนั่นแหละ หลังแท็กซี่สีเหลือง ปั่นกลับอีก4 กิโลนะครับ ตอนนี้ไฟเขียวนับถอยหลัง18 วิ ไม่น่าทัน ทันไหม ถ้าหยุดไม่ได้ต้องไปแล้ว ต้องไปจะมาลังเลไม่ได้3 2 1ไฟเหลืองพอดี อันนี้ไปแบบชะลอตัวที่หน้าเดอะมอลล์บางกะปิ มีรถตู้ส่งผู้โดยสาร นับถอยหลังไฟเขียว110 วินาที ปั่นมาแล้ว 5.4 กิโลนะครับ รถเก๋งจะเลี้ยวเข้าแมคโคร ความเร็วตอนนี้ก็ 24 นะครับ แต่เหมือนขาเข้าดูเหมือนรถจะเยอะกว่าขาออก สังเกตจากตอนที่ ปั่นไปเมื่อกี้นะครับ ข้างหน้าจะเข้าปั๊ม การให้สัญญาณของพี่ๆรถยนต์นะครับทำให้เราปั่นจักรยานได้แบบสบายใจมาก เราสามารถรู้ว่าเรา ต้องระวังตรงไหน บางคนเขาไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยวนะครับเราก็ต้องมาแบบ มาระแวงเองว่าจะเลี้ยวเมื่อไหร่ แต่บางคนเปิดไฟให้ก็โอเคดี ปั่นไปสบายขึ้นเยอะไม่ ต้องระแวงมาก ด้านหลังมีแท็กซี่ตามมาหนึ่งคัน แท็กซี่จะเลี้ยวซ้าย คันหลักก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟแดงแยกลาดพร้าว101 นับถอยหลัง18 วินาที โล่งแล้วทีนี้ ระวังรถ นี่ อันนี้ไฟแดงหน้าซอยลาดพร้าว101ครับไม่ใช่ดิ ซอยมหาดไทยอ่ะไม่รู้ซอยเท่าไหร่ มอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวซ้าย ต้องสังเกตให้ดีครับ ให้ดูตอนนี้ก็เป็นระยะห่างที่ผมห่างจากขอบทางนะครับ ห่างประมาณ1 ฟุตนะครับ หยุด ไฟเขียวแล้วข้างหน้า รอเคลื่อนตัว อ้าวไม่ทัน ลาดพร้าว122ใจเย็นจะบีบอะไรกันล่ะ นับถอยหลัง10 วิ 6 5 4 3 2 1 0เขียวแล้ว ปั่นมาแล้ว 7.75 กิโลนะครับ แยกสายข้างหน้าออกไปรามคำแหง 53 ได้เป็นทางลัด ลาดพร้าว 112ระวังแท็กซี่ ผมปล่อยรถไหลเข้าไปนะครับไม่ได้เบรกเลย ข้างหน้ามีทางขรุขระต้องระวังนะ ตรงนี้ ต้องยกตัวขึ้นนะครับ ปั่นมาแล้ว 8.85 กิโลนะครับ ก็เป็นบิ๊กซีลาดพร้าวด้านขวามือนะครับ โอเคถึงปลายทางแล้ว รอบนี้ก็ไม่ได้กินขนมฝักบัวนะครับพลาดไปเดี๋ยวไปถ่ายรอบหน้าแล้วกัน โอเคขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ